สวัสดีนักเรียนที่รักของครูชุลีพรทุกคนนะคะ ในวันนี้กลับมาพบกับครูชุลีพรในบท เรียนที่สองเรื่องบทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ พอจะจำกันได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะ เราเรียน บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกันมากันไปแล้วนะคะ ที่กล่าวถึงประเทศไทยนะคะ ที่จะมีความสงบสุขนะคะ ประชาชนเนี่ยมีเวลาสร้างสรรค์งานศิลปะ แล้วก็กล่าวถึงศิลปะนะคะ ว่ามีคุณค่าแสดงถึงอารยธรรมของชาตินะคะ แล้วก็ประเทศไทยนี้นะคะ มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่ามีช่างศิลป์มีความชำนาญในการเอ่อสร้างศิลปะในทุกๆแขนงเลยนะคะ คนไทยนั้นเนี่ยจึงควรที่จะส่งเสริมให้ศิลปะของชาติดำรงอยู่คู่ประเทศชาติต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนบทเสภาสามัคคีเสวก ตอนสามัคคีเสวกค่ะ ซึ่งกล่าวถึงหน้าที่ของราชบริพารที่ดีนะคะ ก็คือจะต้องจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ มีความสามัคคี มีวินัย ซึ่งจะเปรียบเสมือนลูกเรือที่จะต้องเชื่อฟังกัปตัน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะคะ กัปตันเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะร่วมกันดำรงเรือนั้นให้แล่นต่อไปกลางมหาสมุทรได้อย่างราบรื่นนะคะ เรือก็จะจมลงในที่สุดค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มด้วยบทที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะเรียนไปพร้อมกับการอ่านทำนองเสนาะไปในตัวด้วยเลยนะคะ เป็นการฝึกการอ่านของนักเรียนทุกคนนะคะ ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดห่วง ควรเคารพยำเยงและเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อยหน่อยจะดี อ่าเรามาเจอกันเลยนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง คำว่าทันนะคะ ตรงนี้ออกเสียงว่าทัน ห้ามออกทำเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ากวีเนี่ยนะคะ ได้ใส่มอม้าการันไว้นะคะ ในที่นี้ก็เพื่อที่จะให้มีเอ่อเสียงนะคะ ที่คล้องจองกับคำว่ามั่นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือคุณความดีนะคะ แปลว่าคุณความดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยในบทที่หนึ่งนี้เราจะแปลความได้ว่า เอ่อพระมหากษัตริย์นะคะ หรือว่าพระทรงทันนี้นะคะ เปรียบได้กับบิดานะคะ ก็คือพ่อของเรานะคะ เราควรที่จะมีความเคารพนะคะ มีความเกรงเกรงกลัวในพระราชอำนาจนะคะ แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวมากเกินไปนะคะ ในบทที่สองนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมๆกับครูไปเลยนะคะ ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงสิงห์ เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางวางวารีจำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน นะคะในบทที่สองนี้เนี่ยก็จะสามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่า เรานะคะซึ่งเป็นเป็นเสวกนะคะซึ่งก็คือข้าราชบริพารในราชสำนักเนี่ยนะคะควรที่จะ รับใช้พระเจ้าแผ่นดินนะคะเป็นลูกเรือที่ดีนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเปรียบนะคะว่า เหมือนกับเรือนะคะที่กำลังแล่นอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยนะคะลูกเรือก็ควรที่จะเชื่อฟังนะคะเชื่อฟังผู้ที่เป็นนายเรือนะคะซึ่งในที่นี้ก็คือคำว่าพระทรงศรีเนี่ยนะคะก็จะเปรียบได้กับนายเรือหรือว่า พระมหากษัตริย์ของเรานั่นเองนะคะควรที่จะต้อง มีความสามัคคีต่อกันนะคะ บทที่สามต่อไปนะคะแม่ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนายต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข่งขัน คอยตั้งใจฟังบังคับกับปิตัน นาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเล ในบทนี้นะคะก็หมายความว่าลูกเรือนะคะก็คือเหล่าข้าราชบริพารในราชสำนักนี้ควรที่จะเชื่อถือผู้เป็นนายนะคะซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะต้องมีความประสงค์ที่จะช่วยแรงกันร่วมแรงกันนะคะแล้วก็ตั้งใจฟังคำสั่งของนายเรือนะคะหรือในที่นี้เรียกว่ากัปปิตันซึ่งก็มาจากคำภาษาอังกฤษที่ว่ากัปตันนั่นเองนะคะนาวานะคะเปรียบได้กับเรือนั่นเองเรือนี้จึงจะแล่นไปนะคะได้อย่างราบรื่นในทะเลนะคะต่อไป แม่ลูกเรืออวดดีมีทิฏฐิ และเริ่มริเชโก ยุ่งโยเซง เมื่อคลื่นลมแรงจัดซัดโซเซ เรือจะเลมารยำคว่ำไป ในบทนี้นะคะก็สามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่าถ้าหากว่าลูกเรือเนี้ยนะคะไม่ฟังกัปตันเรือนะคะซึ่งก็คือผู้นำของเรือแล้วเนี่ยนะมีทิฏฐิทิฏฐิตรงนี้ก็คือความทะนงตนอวดดื้อถือดีนั่นเองนะคะออกเสียงว่าทิฏฐินะคะออกเสียงเหมือนมีแม่กดสะกดสะกดในพยางค์ที่หนึ่งนะคะทิฏฐิตรงนี้นะคะจะทำให้เกิดการแตกคอกันในเรือนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มีพายุคลื่นลมคลื่นลมแรงเข้ามาเนี่ยเรือก็จะโคลงเคลงแล้วก็จะล่มลงไปในที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ แม้ต่างคนต่างเที่ยงเกี่ยงแก่งแย่งนายเรือจะเอาแรงมาแต่ไหน แม้ไม่ถือเคร่งคงตรงวินัย เมื่อถึงคราวพายุใหญ่จะครวญคราง ถอดคำประพันธ์ได้ว่าเมื่อไรก็ตามนะคะที่ลูกเรือเนี่ยมัวแต่ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะคะนายเรือหรือกัปตันเรือเนี่ยก็จะไม่มีกำลังที่จะ นำพาประเทศชาติเนี่ยหรือว่านำพาเรือเนี่ยนะคะดำเนินต่อไปได้นะคะแล้วก็อีกทั้งถ้าหากไม่ถือเคร่งคงตรงวินัยตรงนี้ก็คือไม่เคร่งครัดต่อกฎระเบียบปฏิบัติเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ที่มี สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะมี เรียกได้ว่า เป็น ภัยต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ตรงตามเวลาเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะไม่ทำหน้าที่ของตนเองนะคะไม่ถือในวินัยของตนเองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ นายจะสั่งสิ่งใดไม่เข้าจิต จะต้องติดตันใจให้ขัดขวาง จะยุ่งแล้วยุ่งเล่าไม่เข้าทางเรือก็คงอับปางกลางสาคร ในบทนี้ก็ถอดคำประพันธ์ได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่หากกัปตันหรือว่านายเรือเนี้ยนะสั่งอะไรเนี่ยนะคะก็ไม่ฟังเนี่ยลูกเรือไม่ฟังเนี่ยก็จะทำให้เกิดความยุ่งวุ่นวายขึ้นนะคะและในที่สุดเนี่ยเรือก็คงจะไม่สามารถแล่นต่อไปได้นะคะก็คือต้องล่มกลางทะเลนะคะกลางสาครก็คือกลางทะเลนั่นเองค่ะ ถึงเสวีที่เป็นข้าฝ่าพระบาทไม่ควรขาดความสมัครสโมสร ในพระราชสำนักพระภูธรเหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทย ตรงนี้ก็ถอดคำประพันธ์ได้ว่าถึง จะเป็นข้ารับใช้นะคะเสวีตรงนี้ก็คือเสวกนั่นแหละนะคะก็มีความหมายเดียวกันก็คือข้าราชบริพารในราชสำนักที่เข้าเฝ้าที่คอย อยู่ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะขาดความสามัคคีกันนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความสามัคคีกันเพราะว่าตรงนี้นะเราอยู่บนลำเอ่อเรือที่แล่นกลางกลางสาครก็คือกลางมหาสมุทรใหญ่นะคะ ประเทศของเราเนี่ยก็เปรียบเหมือนเรือนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีความสามัคคีกันเพื่อที่จะให้ สิ่งต่างๆเนี่ยนะคะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะไม่ว่าจะมี สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นหรือว่ามีอุบัติภัยอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันแล้วก็ดำรงประเทศชาติไปทางที่ดีได้นะคะ เหล่าเสวกตกที่กลาสิง ควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่ รักษาตนเคร่งคงตรงวินัย สมานใจจงรักพระจักรี ในบทนี้ก็ถอดคำประพันธ์ได้ว่าเหล่าข้าราชการนะคะหรือเหล่าเสวกนะก็จะทำหน้าที่เหมือนกับอะไรคะเหมือนกับกะลาสีนะคะก็คือลูกเรือนะคะควรที่จะคำนึงถึงหน้าที่ของตนเองให้ความสำคัญกับหน้าที่ของตนเองให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตนเองเนี่ยจะต้องทำเป็นหลักนะแล้วก็ที่สำคัญต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็สามัคคีต่อเอ่อพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองนะคะ ในบทสุดท้ายค่ะ ไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังสามัคคีเป็นกำลังพลังสิง ควรปรองดองในหมู่ราชเสวี ให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียวในบทสุดท้ายนี้นะคะก็ได้กล่าวไว้ว่า เหล่าเสวกนะคะก็คือข้าราชบริพารในราชสำนักนี้นะคะก็ไม่ควรที่จะเลือกที่รักมักที่ชังก็คือไม่ควรที่จะเลือกเอ่อเชื่อฟังคำสั่งใครหรือว่าเกลียดใครนะเป็นพิเศษนะคะควรที่จะมีความสามัคคีก็คือรักใคร่กลมเกลียวกันเอ่อเหมือนเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆได้นะคะในการพัฒนาประเทศชาตินะคะหรือว่าป้องกันภัยต่างๆที่จะเกิดกับชาติได้นะคะให้สมกับที่เรานั้นเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจเนี่ยคนเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูด้านคุณค่าของเนื้อหาในเรื่องกันเลยนะคะบทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกนี้นะคะก็จะมีแก่นเรื่องสำคัญค่ะก็คือพูดถึงข้าราชบริพารในราชสำนักหรือที่เราเรียกกันว่าข้าราชการนะคะในสำคัญในในปัจจุบันนี้นะคะว่าเป็นกลไกสำคัญนะในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เสียสละแล้วก็มีความสามัคคีและพร้อมกับตระหนักในหน้าที่ของตนนะคะจะเห็นได้ว่า ข้าราชบริพารในราชสำนักในสมัยนั้นเนี่ยนะคะก็คือเป็นสมัยรัชกาลที่หกนะคะ ก็จะเป็นการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะก็คือกษัตริย์เนี้ยนะคะจะมีอำนาจสูงสุดเหนือข้าราชการทั่วไปทั้งปวงนะคะไม่ใช่ระบอบปัจจุบันนะคะดังนั้นเนี่ย การ ฟังคำสั่งจาก ผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ยนะคะถ้าเปรียบในในเรื่องเนี่ยนะคะก็คือเป็นกัปตันใช่ไหมหรือเราเรียกว่ากัปตันเนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถดำเนินไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าแต่ละยุคสมัยนะคะก็ผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยนะคะก็จะมี ความสำคัญมากๆเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูค่ะลูกข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยนะคะอันดับแรกเลยนะคะจากที่เรียนเรื่องนี้น่ะนะคะก็จะพูดถึงความรักในชาติของเรานะคะความรักความภูมิใจในชาตินะให้เราเนี่ยรู้จักตระหนักในหน้าที่ของตนเองนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยอันดับอันดับหนึ่ง นะคะ อย่างนักเรียนเนี่ยก็ต้องเรียนใช่ไหมคะ อย่างในเรื่องเนี่ยนะเสวกเนี่ยก็คือข้าราชบริพารในราชสำนักหรือเหล่าข้าราชการนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ประจำของตนเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าเราตระหนักในหน้าที่ของเรานะคะแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นเนี่ยให้เต็มกำลังความสามารถของเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ ต่อมาให้ความสำคัญ กับความสามัคคีนะคะ ความสามัคคีคือพลังนะคะคำนี้เราได้ยินบ่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไรเมื่อไรก็ตามนะคะ งานเนี่ยบางครั้งเออจะเป็นงานที่ยากลำบากนะคะ หรือว่างานนั้นมีอุปสรรค แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่หลายๆคนนะคะ รวมพลังกันเนี่ยงานนั้นเนี่ยก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารประเทศนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยเมื่อใดก็ตามนะคะที่มีความสามัคคีเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ กล่าวถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะคะ อันนี้ก็คือพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสถาบันที่สูงสุดในประเทศเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีความจงรักภักดีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่ พระองค์เนี่ยได้มีพระราชดำรัสไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติเนี้ยนะคะ สามารถดำเนินไปได้อย่าง ราบรื่นนะคะ วันนี้นะคะครูชุลีพรก็ขอจบบทเรียนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะจะต้องเอ่อทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ แล้วก็จะมีการส่งใบงานนะคะให้ครูท้ายชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะเริ่มส่งใบงานแล้วก็ทบทวนบทเรียนบทต่อไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ